โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะผมวันนี้นะผมเราอยู่กันในแบบ Survival The Killer นะผมมา ปื้มปื้มโหมดแบบกัน พี่อยากเล่นแบบโรงเรียนมา night school night school ปื้มโหมด night school เร็ว
ว้าว
โอเคนะผมวันนี้เราจะมาทำตามคำขอนะผมวันนี้เราจะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดกันแข่งกันเหมือนเดิม เพชรเสียตูดเพชรเสียตูดตูดตูด มา
เออ
โอ้โห คนนี้ว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะโหดหรือเปล่านะ มา อุ้ย กูเกิดหน้าเวทีเลยปื้ม กูเกิด
ผมว่าเกิดหน้าเวที
มันน่าจะเกิดหน้าเวทีนะ กูว่า ผมว่าเราหาที่แอบเถอะ ตอนนี้ไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยมากละ นี่มาแอบตรงนี้ดีกว่า
นี่ตรงนี้เป็นแบบที่แอบง่าย เป็นแบบที่หาฆาตกรหายาก
เหรอ โอเค ทางนั้นผมแอบตรงนี้แล้วกัน
โอ้
<laughs> แอบตรงนี้ดีกว่า น่าจะเนียนจึ๊บ สัตว์
ตายหนึ่งอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย ปื้ม มันวิ่งรอบกูไปเลยอ่ะ เฮ้ย เอานี้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไอ้ปื้มกูเห็นปื้มเดินผ่าน
พี่ผมกำลังวิ่งอยู่
กูเห็นปื้มเดินผ่าน <laughs> อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปื้มกูว่ามึงควรอยู่เฉยๆนะไม่ควรวิ่งไปวิ่งมา ไอ้แบบนี้แม่งจะมีคนอยู่สองประเภทเว้ย คือแบบคนที่อยู่เฉยๆตลอดเกม ปื้มมึงเห็นกูไหม เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่หน้ามึงเนี่ย เข้ามาหลบนี้ลงมาเข้ามาหลบในนี้ ซ่อนกดซ่อนกด shift ลืมไปคอมโทรศัพท์ไม่มีปุ่ม shift ไอ้ปื้มแม่งนั่งหา shift อยู่นะ
พี่ก็ดูสิผมทำอะไรพี่อยู่
ไอ้ปื้ม18บวกกว่ามึงอะอ้าวตายแล้วหนึ่ง
แต่ผมว่าฆาตกรในตานี้กระโปงอ่ะ
มันก็ไม่ได้แบบวิ่งไล่แทงไล่ฟันอะไรขนาดนั้น
มันเอาแต่ตรงที่มันอยู่ข้างหน้าเวทีอ่ะ เมื่อกี้ผมไปซ่อนที่หน้าเวทีตรงก่อนเนี่ย
บอกเลยเหรอ
จะได้ไปหาประตู
เราประตูเปิดก่อน5 5 4ถ้ามันเฝ้าประตูอ่ะ2 1 0อยู่ไหน ปื้มไปหน้านี่หน้านี่ใกล้เราไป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  เร็วเพื่อนเราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอด
รอดแล้วผมรอดผมรอด
ตอนนี้เราโชคดีไปนะไม่มีใครตาย โอเค happy ไนบอ happy ไนบอ ขอแค่กูไม่ได้เป็นฆาตกรนะไอสัตว์แบบนี้เล่นยากมากปื้ม
นะ
happy ไนบอเร็ว
เพราะว่าได้เลย
happy ไนบอเล่นยากไอ้เหี้ยถ้าเป็นฆาตกรอะแบบแม่งคนคือมันที่ซ่อนเยอะมากๆอะไอ้เหี้ย กูบอกเลยแบบนี้ happy คัดแบบนี้ happy แบบนี้ happy คนเล่นมากเลยไม่เล่นไม่ happy ฆาตกรคนนี้เป็นฆาตกรอะ คิริโตะว่ะ
ฆาตกรฆาตกร LOL อ่ะ
อุ้ยเหี้ย ฆาตกรเกิดหน้ากูเลย เกิดซอยหน้าบ้านกูเลยปื้ม มันเข้าบ้านกูมันเข้าบ้านกูมันเข้าบ้านกูปื้มมันเข้าบ้านกู ปื้มมันเข้าบ้านกู ชิบหายปื้มมันเข้าบ้านกู เมื่อกี้กูอยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่เพื่อนกูมันวิ่งมาหากูไง เข้ามาในบ้านนี้เหรอ เอ้ยเอ้ยกูจะโดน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 หิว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 เร็วอ้าไอ้ปื้ม เดี๋ยวอย่าไม่เอาไม่ชอบอ้า ว้า สัตว์คิริโตะเดี๋ยว โหเอาปื้มปื้มดาว <laughs> ไอ้ปื้มมึงจะรอดไหมเนี่ยปื้มไอพี แบบนี้กูบอกเลยใช้เวลาอัดโคตรนานอะตัดออกมาไม่ถึง10 นาทีก็เป็นได้ พี่จูเนียร์ทำได้ทุกอย่าง มาโอ้โหเฮียมันชื่อตัวอะไรนะเจ๊กเหรอมันชื่อตัวอะไรไอตัวเนี้ย
จำไม่ได้
ไอตัวที่เราเล็กเสื้อแดงๆอะ
จำไม่ได้มันอยู่ในความฝันหนูรู้เฟดดี้เฟดดี้ตอนนี้ผมจะไม่ไปช่วยใครทั้งนั้น
ไอ้ปื้ม คือจริงๆเว้ยคือกูจะอธิบายได้หนึ่งคือแบบเวลาเนี้ยมันเวลาคับขันนะปื้ม คือแบบจะไปช่วยอ่ะคือเราจะเอาตัวเองไม่รอดเลยอย่าไปเสี่ยงไอ้เหี้ย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ค่อยไปช่วยคนเท่าไหร่
ดาวหนึ่งตายหนึ่งพี่ประตูอยู่ทางนี้ประตูอ่ะประตู พี่ประตูอยู่ทางเนี้ย
เออ
ประตูทางออก
กูเห็นละอีก4 นาทีกูจะเปิดดังแค่ขี้ตาเราก่อน
มันมาแล้วพี่มันมา
ฮะ
มันมาแล้ว
มันมาทางไหนเดี๋ยวกูดูมันให้
มันไม่ใช่สวน มันเป็นนา
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ คืออันนี้เรามาเฝ้าหน้าประตูทางออกเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊กมาเจ๊กมาเจ๊กมาไอ้สัสเจ๊กมาวิ่ง
พี่
Bye, have a great time.
ไอ้ปื้มกูขอโทษแต่กูไม่ได้จะช่วยมึงอีกแล้ว ไม่นะปื้มอดใจอดไตไว้ <laughs> กูจะช่วยมึงยังไงปื้มฆาตกรมาอยู่ตรงนั้นเลย อ๋อโดนทีวะเหรอไอ้ปื้มกูจะช่วยมึงยังไงวะเนี่ย มันเฝ้าศพอ่ะปื้มกูไปไม่ได้อ๋อปื้ม ปื้มไม่นะ คือจริงๆรู้แหละแบบนี้ในความสามัคคีแต่ที่ไม่ได้ช่วยปื้มเพราะไม่ได้หวังคะแนนแต่คือแบบ ถ้ากูไปช่วยกูก็จะโดนอีกคนหนึ่ง
มันวิ่งมาหาพี่เร็ว
ฮะมันอยู่ตรงไหน
ใกล้พี่มากเลยรีบวิ่งเร็ว พี่อย่าเข้าไปซ่อนในตู้มันอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ข้างหลังนั่นข้างหลังไหน
ไปตรงบ้านนู้น
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เจียว
ทางบ้านเราเหรอ
เออ พี่วิ่งหนีไอ้เพื่อนคนนั้น มันนำทางไอ้เจฟมา
อ้าวเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันกำลังตามมา เดี๋ยวผมดูมันให้ มันกำลังวิ่งไปหาพี่ ไม่ใช่กลับไปที่เดิมอ่ะตรงนั้นนะพี่มันอยู่ตรงนี้
เร็วๆเอ้ยไปรอดวันละจะติด <laughs> ติดตลาดติดโอ้โหเหี้ยหมาป่าด้วยปื้ม
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วพี่คนเดิมเลยไอ้ที่ไล่ฆ่าเราเมื่อกี้
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เชี่ยนี่อย่าคิดว่ากากนะพี่
เห็นตัวมันก็รู้แล้วว่าไม่กาก แต่เห็นตัวเราก็รู้แล้วว่าไม่รอด ตอนนี้กูแอบในห้องน้ำอ่ะ <laughs> คิดดู โอเคถ้าผมก็รอไป โคตรที่อ่ะ ขี้ <laughs> ปื้มตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย เอาโดนตีไปแล้วหนึ่ง
อยู่ในท่อระบายน้ำ
โดนตีไปแล้วหนึ่งตอนนี้ เอาโดนตีไปแล้วอีกหนึ่ง ห้องที่กูอยู่ถามว่าเนียนไหมก็เนียนอยู่ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเหม็นมาก ไอ้ปื้มเหลืออีก1 นาทีอ่ะ
มันอยู่ชั้นสองอ่ะ
เหรอ รู้ได้ไง
อืม
รู้ได้ไง
ก็ คนมันดาวชั้นสองไง
อ๋ออาจจะวิ่งลงมาแล้วก็ได้เหลือ4ปื้ม กูเสียวอ่ะเวลามึงเดินไวๆหน่อยดิขอแบบเดินไวๆเลยอ่ะโอ้ยเหี้ยอีก20อีก30วิ18เอ้ยปื้มมึงอยู่ห้องข้างกูเลยเนี่ย16 15 14 13 12 11 10 9
ไปแล้วพี่
8
ประตู
7
ทางออกอยู่นี่พี่
6เฮ้ยอยู่นี่เหรอ4
เออนี่
2มันจะไม่วิ่งมาใช่ไหม
วิ่งมาชัวร์
ไอชิบหายปื้ม เปิดไป รอด เรียบร้อย เกือบไม่รอดฮะตอนนี้ โอ้โหมันวิ่งหาอย่างเดียวเลย
คนที่กำลังวิ่งหนีพี่ด้วยคนที่กำลังวิ่งหนีดิ
โอ้โห เฮ้ย มันรอดปะแล้วอีกคนหนึ่งกำลังลงบันได
รอด
อ๋อรอด
หรือว่าฆาตกรก็โคตรเก่งเลยฆาตกรโคตรเก่งเลย
มันรอด สกินมันดีไง
อืม skin 500เอง
เฮ้ย500สำหรับกูก็แพงนะ มึงเชื่อไหม500สำหรับกูอะซื้อไมค์ให้มึง cast เกมได้เลยอะปื้ม
เอามาดิเอามาดิ
ถ้ากูจะซื้อให้มึงนะมึงจะต้องสัญญากับกูหลายข้อมากเลยคือมึงจะต้องทำคลิปกับกูบ่อยที่สุดแล้วคือมึงจะต้องเล่นกับกูเพราะแบบแล้วมึงก็ต้องช่วยออกด้วย500ไมค์ที่กูจะซื้อให้อะจริงๆมันจะสามารถติดปกคอเสื้อได้แล้วมึงก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมชอบ map School
ว่ะแบบ high school ไป high school นั่นมันไอ้นั่นหรือเปล่า
High School DxD
ไม่ใช่ละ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 ของเก่าของเก่าเขาไม่ดูกันแล้วแต่นี่เขาต้องเห็นไตอ่ะไตอ่ะไตอ่ะ คือจื๊บทำไมฆาตกรหน้ามันยู่จังเลย
ผมกำลังเก็บเหรียญอย่างสบายใจเฉิบ
พี่กำลังนั่งเรียนอยู่ไปจู้ฆาตก
นั่งเรียนแบบไม่รู้เฮ้ยมันเกิดหน้าผมเลย
ปื้มอยู่ชั้นล่างหรือชั้นบน
ชั้นล่าง พี่ฆาตกร AFK
ฮะอ้าวตาย นายบอกไปว่าอะไรให้เดานายบอกไปว่าอะไร
ฮะ
นายบอกไปว่าอะไรแปลว่าเพื่อนบ้าน
ไม่รู้ ไอวอลแปลว่าไอวอลใน Free Fire
นั่นไอวอลนั่นไอวอล ไอวอลที่มันเป็นเกาะอยู่ข้างกรีนแลนด์ปะ นั่นไอแลนด์ ปื้มแอบบ้านด้วยกันไหม
พี่อย่ามาเล่นแป๊บแถวนี้มีคนตายหนึ่งแล้วเหรอ
ว่ามันเด้งออกเกม 4G แถวบ้านไม่ค่อยดี
ของผมนี่แม่งเน็ตทรู
เน็ตกากที่แท้ทรู
เน็ตทรูสุดเอเปก
ปื้มมันอยู่บ้านใกล้ มันจะเข้าบ้านหลังที่กูอยู่อ่ะอาจุยอาจุยอยากเจอโอ้โหปื้มปื้มฆาตกรอยู่หลังมึงเลยปื้มหนีปื้มหนีกูดูให้ปื้มโอ้โหอยู่นั่นเลยปื้มเรามีดาบข้างหลังทำไมเราไม่เอาไปสู้มันวะปื้มมึงอย่าลงไอ้เหี้ย
โหพี่มันมาหาผมแล้ว
มันเข้าบ้านกูปื้ม อยู่หน้ากูเลยปื้ม กูโดนตีกระเด็นออกจากวิ่งวิ่งวิ่งโว้ยวิ่งวิ่งกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วปื้มเอ้ย มันดูไหนวะ
พี่ช่วยผมหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันอยู่ไหน เดี๋ยวกูไปช่วยปื้ม
วิ่งละไม่เป็นไรละพี่
โอเค ปื้มเด็ดมึงดีมากเลยเนี่ย
ไม่ต้องแล้วพี่
เอาอยู่ถนนแล้ว ไอ้หมาย กูจะช่วยมึงยังไง โอ้รอแล้วฮะ
มีคนช่วยพี่
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว กูไปทางออกแล้วตอนนี้กูไม่อยู่แล้วปื้มมึงรีบไปนะ ปื้มมึงปื้มมึงตายเหรอปื้ม ไอ้ปื้มมึงตายเหรอ
ผมกำลังดูกระจกอย่างสบายใจเฉิบ โอ้โห
มาละ แช็กกี้มาแล้ว
เกิดใกล้ๆผมเลย
แช็กกี้มาแล้ว
โอ้โห
แช็กกี้มาแล้ว แช็กกี้มาแล้วแช็กกี้มาแล้ว
No, God!
แช็กกี้มาแล้วแช็กกี้มาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนแช็กกี้มาแล้วแช็กกี้มาแล้ว แช็กกี้มาแล้วแช็กกี้มาแล้วแช็กกี้มาแล้ว จึ๊ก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 เรียบร้อย ปื้มมึงโดนฟันแน่ เอ้ยเอ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ปื้มไปไหนไปไหน เรียบร้อยเสร็จหนึ่งเสร็จแล้วปื้มเสร็จแล้วปื้มมึงเสร็จ ไอ้ผู้หญิงคนนี้เหรอ
ตัวนี้แหละตัวนี้
เรียบร้อย จึ๊บเรียบร้อยนี่ชนะบอกเลยเทพ เทพขอเล่นกันอย่างนี้เว้ย
เลย
<laughs> ปื้มเป็น
อืม
กูเฮียกูกลัววันนี้เข้าของเขามงกุฎดีกว่า สัตว์เอ้ย อ้า ปื้มอยากฆ่ากูปื้มปื้มไว้ชีวิตกูเนี่ย โหปื้มมึงตามเขาใหญ่เลยอะ
นี่แสดงว่าพี่ก็อยู่แถวนี้
เปล่า
เจอตัวจูเนียร์แล้ว
ฮะเจอกูแล้วเหรอ
เหมือนเห็นนะอยู่ข้างบนนี่เอง
Bye, have a great time.
หายไปไหนแล้ววะ
ไอ้ปื้มมึงอย่ามายุ่งกับกูเรียบมีอารมณ์ เวลามึงอยู่ที่ประตูทางออกอะปื้มมาหากูหน่อยได้ปะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งเข้า